สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็กราบสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผมอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมนะครับก็วันนี้มาเช้าหน่อยนะครับผม <laughs> ดูความซนนะครับผมนี่นะครับดูครับผมทุกคนเสียงหน่อยครับ เสียงก่อนครับ มีเสียงไหมนี่ มีเสียงไหมครับ มีเสียงไหมครับผม เสียงก่อน อะไร อะไร <laughs> โอ้โอ้ อะไรเนี่ย อะไรครับอู้อู้เสียงอะไรนู่นดนตรีขึ้นแล้วเอา เอา เอา เอาทำอะไรครับ <laughs> อ้อนนะครับผมอยากให้ไปเล่นด้วยนะครับผม อ้อนพ่อให้ไปเล่นด้วย ให้ไปนอนเล่นด้วยครับไม่เอาแล้วไม่เอา คัน พ่อคันไปตัดหญ้ามาเมื่อกี้ พ่อไปตัดหญ้าเมื่อกี้มา อะไรเยอะ ขึ้นเลยขึ้นเลยลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลยครับ ลุกขึ้นเลยครับ สวยๆก่อน อะไรเนี่ยควักมือก่อน ควักมือควักมือควักยังไงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนดิ ทำยังไงเอา เอาไป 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 หมุนไป หมุนไปโอเคขอบคุณค่าสวยๆโอเคครับ โอเค ถอยก่อนครับผมถอยก่อน ถอยก่อนยกหัว ยกไปยกหัว ยกหัวไปเอายกหัวด้วยเอาเอา เอา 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 ขาไก่ด้วย ทำยังไงเคาะขาเคาะขาด้วย เอา เอาแล้วครับผม <laughs> เอาเคาะขาด้วยเคาะขาเคาะก่อนเคาะเคาะยังไง เอาเอา เอา เอาครับผมเอาแล้วครับผมเอาขอบคุณค่าก่อน เออ เอา ก็จะ สะดุด <laughs> ก็ ขากล้องไม่มี ถอยก่อนครับผม โยกหัวก่อนโยกหัวก่อนโยกไปโยกโยกไป เออเอาโยกไปโยกไปโยกไป โยกไป เออขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆสวยๆเอ้ย เก่ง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  อ่ะเคาะขาก่อนเคาะขาก่อนเคาะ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 ขาก่อนไม่ใช่ถอยก่อนถอยก่อน เคาะขาเคาะไปเคาะก่อนเคาะเคาะเคาะยังไงเคาะไป เคาะไปเรื่อยๆเคาะไป เคาะไปครับผมเคาะไปขานู้นด้วยขานู้นด้วยครับผมถอยไปลูกถอยถอยพ่อสอนยังไงพ่อสอนยังไงถอยก่อน เคาะไป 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 เคาะไปขอบคุณค่าสวยๆยังไง เอ้ย <laughs> โอ้ย ตื่นแต่เช้าก็เอาเลยวันนี้ อะไรครับ ยังไม่อิ่ม โอเคครับเดี๋ยวให้อีกครับผม ยังไม่อิ่มใช่ไหม โอเคเอาไป หมดกี่หวีแล้วเราเนี่ย หมดกี่หวีแล้ว กินเยอะไปหน่อยนะเรานี่นะ กินแล้วก็นอน ไว้กำลังกินกำลังนอน โอเคไหม โอเค เมื่อวานทำอะไรเมื่อวาน เมื่อวานจับ เสี่ยงโชคจับอะไรได้บ้างเนี่ย จับได้ตัวไหน เอารางวัลที่หนึ่งให้พ่อเด้อ โอเคไหม โอเคโอเคโอเคก็โอเค อันนั้นไม่ให้กินกล้วยเด้อ อันนั้นก็ได้กินกล้วย แต่ไม่อิ่ม <laughs> ต้องได้รางวัลที่หนึ่ง เอารางวัลใหญ่ให้พ่อเด้อ โอเคไหม โอเคไหมครับ ต้องเอารางวัลใหญ่ให้พ่อนะ โอเค โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องครับผมนี่คนเก่งของพ่อ คนเก่งของพ่อก็ให้รางวัลใหญ่พ่อเนาะ นี่ สาวน้อยมีปานบอกว่าเดี๋ยวจัดให้พ่อ <laughs> ของรางวัลที่หนึ่งเด้อลูก ของรางวัลที่หนึ่งนะ โอเคไหมครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจครอบครัวนะครับ ของน้องปานขวัญด้วยนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะยังเสียงก่อน เอาไม้ดังๆ อีกครั้งหนึ่ง โอเค